สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ครับผมได้ลงเลขลาวไปแล้วนะครับ เลขเพื่อนบ้านทีนี้จะมาถึงเลขรัฐบาลไทยเรามั่งครับ งวดวันที่1พฤศจิกา ตามที่จริงพี่น้องครับ ผมสัญญาไว้กับพี่น้องว่าจะเอาวิ่งบนตัวเดียวซึ่งเป็นสูตรนี้ ซึ่งงวดที่ผ่านมาพี่น้องครับได้วิ่ง9ได้วิ่ง9คู่ชุดอยู่ไหนล่ะ คู่ชุดไม่มี และผมว่าจะเอามาชน9หางของเราชุดนี้ครับเป็น10หน่วยบนครับ10หน่วยบนอย่างละ3ตัวหลัก10 3ตัวหลักหน่วย3ตัวที่ลงไปแล้ว ผมอยากจะขอขัดจังหวะนิดหนึ่งพี่น้องครับ อยากจะขัดจังหวะนิดหนึ่ง จะเอาตัวนี้มาเสียบก่อนครับ เพื่อที่จะหาแต้ม2ตัวบนก่อนนี้ แล้วผมจะเอาหลักร้อยมาเสียบอีกรอบหนึ่งนะผมขอขัดจังหวะนิดหนึ่งขัดขั้นตอน ตามที่จริงถ้าเราจะเอาหลักร้อยมา มันยังไม่รู้ว่าไอตัว2หางของเราน่ะ2ตัวบนน่ะมันจะเป็นตัวไหน ถ้าเราได้ตัวนี้มาตัดพี่น้องครับ เราจะได้เป็นคู่ชุด2ตัวบนที่เน้นขึ้นมาอีกจาก6หาง2หางใช่ไหมที่เราเน้นอยู่ ลองเอาตัวนี้มาเสียบดูพี่น้องครับ เพื่อจะคัดเน็ตอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะ ผมพาฟังคำเตือนแล้วเลยดีกว่าพี่น้องครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์ครับ มาพี่น้องครับเมื่อฝากและเตือนเสร็จแล้วทีนี้มาดูตัวสูตรและวิธีทำเลย อันนี้จะเป็นแต้ม2ตัวบนผมจะใช้อยู่2สูตรตัดกันเพื่อที่จะหาให้มันได้เน็ตสัก1แต้มนะ1แต้มหรือ2แต้มประมาณนี้ ถ้าตัดกันได้อย่างมากก็ไม่เกิน2แต้ม นอกจากบังเอิญจริงๆจะชนกันที่3แต้มแต่มันก็น้อยมาก มาฟังคำเตือนเสร็จแล้วมาดูตัวสูตรเลยครับ สูตรนี้ผมไม่ใช้หลักร้อยครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะ บวกรหัสเลยครับ บวกรหัส541อย่างงวดนี้16สิงหาที่จะไปใช้1กันยาครับ เอา2มาบวก5เราจะได้7ผมจะตั้งแนวตั้งนะ ได้7 บวกอีก4ได้11บวกอีก1ได้2นี่คือชุดที่1พี่น้องครับแล้วเรามาดูชุดที่2กันทีนี้ ผมให้ใช้แสนบวกหลักหน่วยบนและบวกด้วยรหัส984แสนคือ9หน่วยบนคือ5 9บวก5ได้4 4บวก9ได้13 3ไปบวก8ได้11 11บวก4ได้15งวดนี้ชนตัวไหนพี่น้องครับชนที่1ตัวเดียว อันนี้เราจะได้แต้ม1ทันที แต้มของเราเมื่อตัดกันแล้วจะได้ที่แต้ม1เมื่อไปชนคู่ชุด2ตัวบนมันก็จะได้แค่หางเดียวนะ มาครับคำนวณ1 16 สิงหาใช้1กันยางวดนั้นออก0 5 6 3 5 6ออก3 5 6ออก5 6นะเราหาเหลือ2 2แต้ม จะออก5 6 5บวก6เป็น11เข้าที่แต้ม1ของเรา มาครับมาดูต่อไปพี่น้องครับ1กันยาไปใช้16กันยามั่งร้อยครั้งที่2คือ0งวดนี้0บวก5จะได้5ครับ5บวก4ได้9ครับ9บวก1ได้0ครับ590นี้คือแต้มสูตรที่1ขยับมาดูสูตรที่2ครับแสนบวกหลักหน่วยบนแสนคือ5หน่วยบนคือ6 5บวก6เป็น11 11บวก9เป็น20บวก8เป็น28บวก4เป็น32ชนไหนครับชนแต้ม0ตัวเดียวอีกครับ เราจะได้แต้มในงวดวันที่1 16กันยาครับคือแต้ม0และงวดต่อมาครับ16กันยาออก0 7 4 6 4 6แต้ม2ตัวก็คือ10กับหน่วยนี้4บวก6เป็น10เข้าที่แต้ม0ได้แต้ม0ตัวเดียว โอเคไหมครับมาดูงวดต่อไปเลยครับ ผมจะพาคำนวณ16กันยาไปใช้1ตุลานะพี่น้องครับหลักร้อยครั้งที่2วันนี้คือเลข5 5ไปบวก5จะได้0ครับ0ไปบวก4จะได้4ครับบวกอีก1ได้5ครับ0 4 5ในสูตรที่1สูตรที่2ที่จะมาตัด0 4 5คือแสนบวกหลักหน่วย0บวก6ได้6 6บวก9ได้15 5บวก8เป็น13 13บวก4เป็น17ชนไหนครับ งวดนี้ชนที่5ตัวเดียวเราจะได้แต้มเดียวคือแต้ม5 เราได้แต้ม5ตัวเดียวครับ นี่ครับ เราคำนวณจาก16กันยามาใช้1ตุลาพี่น้องครับออก8 7 6 9 7 8เรากำลังหาแต้ม2ตัวบนแสง2ตัวบนคือออก7 8 7บวก8เป็น15เข้าแต้ม5ตัวเดียว มาครับงวดเข้ามาเรื่อยๆครับทีนี้ก็จะมาถึงงวดวันที่1ตุลามาใช้16ตุลานะครับสูตรที่1ไปเลยครับ ผมให้ใช้หลักร้อยครั้งที่2คือเลข5 5ไปบวก5จะได้0 0ไปบวก4จะได้4 4ไปบวก1จะได้5แต้มในงวดวันที่16ตุลาคือ0 4 5ส่วนสูตรที่จะมาตัดอีกสูตรหนึ่งผมให้ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยบน จะเป็น8บวก8เป็น16เอา6ไปบวก9ได้15 5บวก8ได้13เอาได้ตัวเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องครับมันจะไม่ ได้เหมือนกันเป๊ะเลยหลักหน่วยก็ได้เหมือนกันเป๊ะเลย ตัดได้5ตัวเดียวในแต้ม2ตัวบน งวดนี้ของเราคือแต้ม5ครับที่จะนำไปใช้ ในงวด16ตุลา1แต้มเท่ากับ10ตัวครับ เลขถ้า1แต้มมีอยู่จับชนกันทั้งหมดแล้วจะได้อยู่10ตัว ถ้างวดสุดท้ายเฉพาะแต้มถ้าเรารูดก็อยู่ที่10ตัว มาอย่างงวดนี้ผมจะรูดแล้วค่อยไปชน เลข10หน่วยบน ที่ทำก่อนหน้านี้ แล้วคลิปต่อไปก็จะเอาร้อยบนเอาวิ่งบนตัวเดียวของสูตรที่ถูกมาจากงวดก่อน มาชนสูตรนี้มาครับผมพาคำนวณเลยครับ ร้อยครั้งที่2โอ้โหเป็น5อีกแล้วเหรอ5 3งวดซ้อนแล้วพี่น้องครับ51 53 53โอ้5 3 1มาด้วยกันเลย ตั้งแต่งวดวันที่16กันยามาในครั้งที่2เนี่ยมีเลขตัวเก่าติดอยู่2งวดทุกตัวเลยงวดนี้51มานี้มี512และมี5กับ2 531มาหมดเลยงวดนี้ ถ้า5เราก็จะได้อยู่ที่045อีกแล้วพี่น้องครับ แต้มงวดนี้สูตรนี้คือ0คือ4คือ5มาดูชุดนี้มันจะชนเหมือนกันไหม แสนบวกหน่วยบนได้6เอาอีกแล้ว อันนี้มันก็ได้แต้ม6มา3งวดแล้วพี่น้องครับ มันเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าไม่ดีนะ มันชนได้แต่ตัวเก่าเนี่ย งวดนี้แสนบวกหน่วยก็ได้เป็น6งวดนี้แสนบวกหน่วยก็เป็น6และงวดนี้แสนบวกหน่วยก็เป็น6อันนี้ร้อยที่2ก็เป็น5ร้อยที่2ก็เป็น5อีก นี่ก็ร้อยที่2ก็เป็น5อีก ผมว่ามันเดินแปลกๆพี่น้องครับถ้ามันเดินปกตินะมันจะคำนวณง่าย แต่มันเดินแบบนี้มามันมาแบบนี้ก็ใช้แบบนี้แหละ แสนบวกหลักหน่วยบนแสนคือ0 0บวก6จะได้6 6บวก9เราได้15ครับ5บวก8ได้13 13บวก4ได้17จับออกมาแล้วมันก็เหลือแต้ม5แต้มเดียวอีกครับ3งวดติดแล้ว นี่ งวดนี้แต้มที่จะนำไปใช้คือแต้ม5พี่น้องครับ ผมจะรูด5ให้ก่อนนะสำหรับแต้ม5ตัวนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปชน5มี5มี0 5 1 4เป็นแต้ม5 2 3เป็นแต้ม5 3 2เป็นแต้ม5 4 1เป็นแต้ม5 5 0เป็นแต้ม5 6 9เป็นแต้ม5 7 8เป็นแต้ม5 8 7เป็นแต้ม5 9 6เป็นแต้ม5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10ตัวพอดี ถ้าแต้ม5มาอีกพี่น้องครับนี่ถ้าแต้ม5เดินจะได้อยู่10ชุดนี้ จะได้10ชุดทุกงวดเอาง่ายๆพี่น้องครับถ้าดูตามสถิติมันก็ชนมาตัวเดียวตัวเดียวตลอดพี่น้องครับ แล้วทีนี้ความสำคัญมันจะมาอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ ผมจะเอามา ตัดชุดเลข10หน่วยบน ผมขอ ทำให้พี่น้องดูอีกรอบหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ถ้าใครได้เห็นแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ สูตรมีอยู่ว่าอันนี้หลัก10บน อันนี้หลักหน่วยบน จะได้อยู่9หางทุกงวด แต่ถ้า พี่น้องสังเกตดีๆสูตรนี้จะไม่ใช้ถึง9หาง พี่น้องจับตาหลัก10ดีๆหลัก10ดีๆพี่น้องดูไปด้วยลองคิดคำนวณไปพร้อมกับผมและสังเกตหลัก10มันมีความแตกต่างอะไรงวดสุดท้ายผมจะเฉลย หลัก10หน่วยที่3บวกร้อยที่4หน่วยที่3คือ4ร้อยที่4คือ9เอา4มาบวก9ได้13 3บวก0ได้ หน่วยที่3บวกร้อยที่4ได้3ตัวนี้มันจะต้องเป็น3นี่ผมเป็น0ได้ไงนี่เป็น3 5 6ตัวนี้เป็นเลข3นะครับ4บวก9เป็น13ผมใส่0ได้ยังไงไม่รู้3 5 6ส่วนหลักหน่วยครับ10ล่างบวก10ที่4 10ล่างคือ6 10ที่4คือ8ผมยก8มาบวกหลัก10ล่าง8บวก6เป็น14 4บวก2ได้6บวก1ได้7 7บวก6ได้13สูตรนี้หลัก10ได้3 5 6หลักหน่วยได้6 7 3จับชนกันออกเลยครับออก5 6เข้า5 6เข้า5 6ตรงนี้ ลืม ไปซอยบ่ มาต่อพี่น้องครับ เมื่อกี้ข้างนอกพี่น้องครับข้างนอกอยู่ เพราะที่ร้านขายเครื่องการเกษตรครับบ้านลุงทัศน์ขายเครื่องการเกษตร บ้านผมขายเครื่องการเกษตรนะจะเน้นเฉพาะอยู่บ้านที่อยู่พี่น้องครับมันอยู่ที่โซนปลูกยางพาราเยอะ ผมเลยขายส่งพวกแบบนี้ก็เลยมีหลายๆอย่างหมุนกันไป บางทีก็ได้มาลงให้พี่น้องช้ามั่งลูกค้าติดทางโน้นก็ตาเหลือกชนกันไปชนกันมาอยู่สองตายายพี่น้องครับ อยู่กันสองตายายทำสองหน้าที่มันก็เลยวุ่นๆนิดนึง พี่น้องครับหลักหน่วยได้ชนกันจะเข้าที่5 6นี่นะครับถูก5 6งวดต่อมาหลัก10ได้4 6 7 4 6 7หลักหน่วยได้5 6 2 ออกเลยครับออก4 6หลัก10ถูก4หลักหน่วยคือ6ก็อยู่ในภาย9หาง พี่น้องจับตาหลัก10ดีๆ มีอะไรดีให้ดู งวดต่อมาครับหลัก10ได้5 7 8หลักหน่วยได้7 8 4ออกเลยครับออก7 8ถูก7ถูก8ต่อมาครับหลัก10ได้6 8 9หลักหน่วยได้906ออกเลยครับออก96ออก96และงวดปัจจุบันพี่น้องครับ หน่วยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่4เอา9บวก4ได้13 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6ได้3 5 6ในหลัก10ส่วนหลักหน่วยพี่น้องครับ หลักหน่วยคือ10ล่างบวกร้อยครั้ง บวก10ครั้งที่4ผมยก7มาบวกหลัก10ล่าง7บวก6ได้13 3ไปบวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6ไปบวก6เป็น12 6บวก6เป็น12หลัก10ได้3 5 6หลักหน่วยได้5 6 2แล้วทีนี้พี่น้องครับกลับมาดูเลขหลัก10นิดหนึ่ง ผมให้เอาหลักหน่วยถ้าหลักหน่วยตัวไหนมาติดในหลัก10จะใช้ตัวนั้นเป็นตัวเด่นทันทีเลย เพราะอะไรครับมาดูงวดนี้หลัก10ได้0 5 6หลักหน่วยได้6 7 3ที่มาตรงหลัก10คือมี6ตัวเดียว ถ้า6ตัวเดียวเนี่ยเราจะยืนที่0 6 5 6 6 6เท่านั้น และมันก็ออก5 6เห็นไหมครับแสดงว่าหลัก10 2ตัวเนี้ยมันมีทั้งหลัก10หลักหน่วยอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเราไม่เอาหลักหน่วยตัวนี้มาชนเราจะชนกันหมดก็จะได้9ตัวอยู่ดี และงวดต่อมาพี่น้องครับหลัก10ได้4 6 7หลักหน่วยได้5 6 2ตัวไหนติดหลัก10มี6ตัวเดียวที่ติดหลัก10มันก็ออก4 6เห็นไหม งวดต่อมาอีกครับ หลัก10ได้4 5 7 8หลักหน่วยได้7 8 4งวดนี้ชน2ตัวคือ7กับ8ก็แสดงว่า เราจะเน้นที่7กับ8เป็นหลักในหลักหน่วย เพราะมาตรงที่หลัก10และมันก็ออก7 8พี่น้องครับนี่เห็นไหมมันมา7 8งวดต่อมาครับ หลัก10ของเราได้6 8 9หลักหน่วยได้906มาชนที่9กับ6อีกแล้ว หลักหน่วยที่มันมาชนในหลัก10มี6กับ9 0ไม่มีเราตัดทิ้งก็ได้และมันก็ออก96และงวดปัจจุบันพี่น้องทีนี้ หน่วยที่3บวกร้อยที่4หน่วยที่3คือ9 9บวก4ได้13 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6หลัก10ของเราคือ3 5 6พี่น้องครับ ส่วนหลักหน่วย10ล่างบวกหน่วยบวก10ครั้งที่4 10ครั้งที่4คือ7ผมยก7มาบวกตรงนี้7บวก6เป็น13ทำไมไม่บวกตรงนี้มันมาคิดกับตัวนี้มันจะชนกัน มันจะดูยากผมเลยยกมาวางตรงนี้ได้13 3ไปบวกรหัส2เป็น5 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น6บวก6เป็น12สรุปทีนี้ ในหลักหน่วย มาชนที่หลัก10คือ5กับ6ตัวนี้ แสดงว่าหลักหน่วยของเราถ้าเดินตามสูตรมันจะเด่นที่5กับ6ถ้า5กับ6มาเราจะเน้นที่3 5 3 6และ5 5 5 6และ6 5 6 6นี่ครับ9หางนี้ มันก็จะมาเหลืออยู่6หางคือ3 5 3 6 5 5 5 6 6 5 6 6นี่ครับอยู่ในกรอบนี้6ตัวนะ หลักหน่วยติด5ติด6เอาง่ายๆนี่ลุงทัศน์ทำไว้แล้วครับนี่ นอกจากมันจะมานอกเหนือจากนี้มันอาจจะในหลักสิบอาจจะมีตัวเดียวมันก็เกิดขึ้นได้ตลอด บางทีชนไม่มาก็มี ผมเลยทำแต้ม2ตัวบนเพื่อที่จะมาตัดภายใน9หางนี้ ถ้าชุดเด่นณขณะนี้ถ้าเอาตามที่ มันเคยเดินมันได้อยู่6หางนี้ นี่6หางนี้ แล้วเอาแต้มของเรามาตัดพี่น้องครับ ถ้าแต้มของเราทำงานและชุดนี้ทำงานภายใน9ตัวนี้มันจะเด่นที่6ตัวนี้ใช่ไหม จะเด่นณขณะนี้แค่6ตัวนี้ แล้วเอาแต้ม5ของเรามาตัดทีนี้ ตัดด้วยแต้ม5ครับ อันนี้แต้ม8อันนี้แต้ม9นี้แต้ม0นี้แต้ม1นี้แต้ม1นี้แต้ม2แต้ม5เราไม่มีตัวที่มีมันมาอยู่ตรงนี้ทีนี้พี่น้องครับ มันมาอยู่ตรงนี้คือ3 2นี่ ถ้า5เรามามันจะมาชนที่3 2ตัวเดียวเลยทีนี้ หลัก10หลักหน่วยจะเป็น32ตัวนี้ มันอาจจะไม่มาครบในนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราจะได้32ขึ้นมาเด่นจาก65กับ36ผมก็เลยจะฝาก32ซึ่งเอาตัวนี้มาตัดแล้วถ้าตัดมาทุกงวดมันจะเข้านะถ้าตัดมาจากงวดนี้ผมคำนวณจาก16สิงหาเหมือนกันหมดนะ มาครับ อันนี้ได้แต้ม1คู่ชุดแต้ม1ของเรามี56มี56อย่างเดียวนะที่ได้แต้ม1ครับ นี่56จับคู่ชุดอันนี้แต้ม6แต้ม7แต้ม3มา56นี้แต้ม1มา57แต้ม2มา66แต้ม2 67แต้ม3 63แต้ม9มีแต้ม1คือ56งวดต่อมาครับสูตรนี้ได้แต้ม0แต้มเดียว ก็จะเป็นมี46อย่างเดียวที่ได้แต้ม0นอกนั้นชนไปไหนก็ไม่ได้แต้ม0มันก็ออก46และงวดนี้ได้แต้ม5แต้มเดียว เอามาชนกันเราจะได้ที่78และ87งวดนี้เราจะได้อยู่2หางคือ78และ87คือแต้ม5เพราะหลัก10มี2ตัวเลยหลักหน่วยก็มา2ตัวเลย7มา78ครับขออภัยครับ78แต้ม5 78 87ก็แต้ม5อยู่ดี และงวดต่อมาครับได้แต้ม5อีกออกเลยครับออก96 96นี้ก็แต้ม5 69นี้ก็แต้ม5และงวดปัจจุบันพี่น้องครับมันได้แต้ม5ที่จะมาแต้ม5ได้อย่างเดียวคือ32มันก็มาอยู่ใน9ตัวนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในชุดใหญ่ชุดนี้เท่านั้นแหละ เสียดายถ้ามันมาอยู่ในชุดนี้เราจะมั่นใจมากขึ้นเป็น 80% ทันทีเลย เนื่องมันหลุดมาอยู่ในชุดนี้32เนี่ยมันอยู่ในนอกกรอบ6ตัว มาก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับ มันได้32อ่ะทีนี้ เมื่อมาชนชุดนี้มันมีที่32ผมก็จะเด่นเป็น3223และหลักร้อยของเรามันมีอยู่ ตัวเดียวเพราะฉะนั้น3ตัวบนของเรามันก็จะเป็นตัวนี้พี่น้องครับ2 2 3 2 3 2เราจะได้ขณะนี้3ตัวบนอยู่2หางนี้ ถ้าเราเอาวิ่งบนตัวเดียวมาชน ถ้ามันมาชนในชุดนี้เราก็จะมั่นใจแต่ถ้ามันไม่มา ชนแล้วมันไม่เข้ากัน ก็จะ ไปอีกแบบหนึ่งทีนี้ คลิปต่อไปครับพี่น้องครับผมลงวิ่งบนตัวเดียว มาชนชุดนี้กันโอเคนะครับ มาครับพี่น้องครับแต้ม3ตัวบน แต้ม2ตัวบนชน2สูตร ได้แต้มเดียวคือแต้ม5จะเดินต่อไหมเมื่อเอาแต้ม5มาตัดชุด10หน่วยบน9หางทุกงวด ได้ตัวเดียวคือ3 2 2 3อ่ะก็มาอยู่ในนี้แหละแต้ม5โอเคนะครับมาครับสำหรับสูตรนี้คงจะพอแค่นี้ครับผมจะลง วิ่งบนตัวเดียวทันทีโอเคพี่น้องครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องที่รับชมทางช่องลุงทัศน์ทุกทุกคนครับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ